ถ่ายดิ ไปไป ไป ไป
ฮัลโหลครับพี่ครับ ครับ
เหลือ8% แล้ว
ครับอ๋อครับครับพี่ครับครับ ฮัลโหลครับพี่
ตั้งไหนดีวะ
จะเองข้างหลังหรือข้างหน้าดีไว้
มา
ตั้งไหนดีอะ ไม่ได้วะ
Hello.
รู้ได้ไงวะ
เก่งโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ไง
เก่งไหม
อืม
ไม่ได้กินหรอก
วะตั้งไม่ได้
แม่คำเดียวก็
ไม่เอาไม่เอา
รู้ไหมว่ามันดียังไง
ไง
รู้ไหมว่าสุข
เร็ว
ซ้อมเต้นดีกว่า
พี่ไบร์ท
ไม่เอาไม่เอา แวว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  แววแววแวว
เนทเนท เนท
ฮะ
มาซ้อมเต้น
เออ